คุณหมอครับผมเป็นชายข้ามเพศแล้วระหว่างปลายโดสของการฉีดฮอร์โมนเนี่ยทำไมรู้สึกสิวขึ้นทำไมรู้สึกประจำเดือนมาหรือว่ามีตกขาวเรามาฟังกันครับอะไรคือเหตุผล ก็ส่วนมากฮอร์โมนที่ฉีดนะครับเป็นฮอร์โมนเพศชายชื่อว่าเทสโทสเตอโรน enanthate นะครับซึ่งก็ออกฤทธิ์ได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับฉีดเข้ากล้ามบางคนก็ฉีดทุกสองบางคนก็ฉีดทุกสี่สัปดาห์แล้วแต่ระดับเลเวลในเลือดนะครับว่าเราจะเจาะได้ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะมี end of dose failure แล้วก็มี peak dose นะครับ half life ของมันก็คือค่าครึ่งชีวิตเวลาฉีดฮอร์โมนเข้ากล้ามใช่ไหมครับมันก็จะค่อยๆปลดปล่อยนะครับในกระแสเลือดนะครับอยู่ในร่างกายเราค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงนะครับช่วงกลางรอบนี่แหละเป็นฮอร์โมนที่สูงที่ peak ที่สุดเวลาเราจะเจาะฮอร์โมนเราเจาะที่กลางรอบนะครับแต่ช่วงจะจบนี่แหละครับฮอร์โมนมันก็จะตกบางคนเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยห่อเหี่ยวท้อแท้ฮอร์โมนจะตกแล้วอยากมาหาหมออยากมา up มา boost ฉีดฮอร์โมนอีกทีเหลือเกินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเอฟเฟกต์ทางด้านร่างกายนะครับก็จะมีอิทธิพลของฮอร์โมนเพศหญิงบางคนยังไม่ได้ตัดมดลูกรังไข่นะครับฮอร์โมนเพศหญิงก็จะเพิ่มขึ้นมาบางคนช่องคลอดก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับมีตกขาวที่เป็นตกขาวปกตินะครับหรือบางคนก็จะมีสิวจากอิทธิพลฮอร์โมนเพศหญิงที่เพิ่มขึ้นมานะครับอารมณ์ก็อาจจะ sensitive จากฮอร์โมนเอสโตรเจนเพศหญิงนะครับมีได้หลายๆอย่างเลยนะครับจากฮอร์โมนเพศชายตกก็จะห่อเหี่ยวนะครับอพอได้ boost อีกครั้งหนึ่งก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับบางคนทางด้านจิตใจอารมณ์เนี่ยสามารถหาสิ่งที่แบบกระตุ้นทำให้เพลิดเพลินได้มีความสุขกับมันได้ก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรครับหรือบางคนเนี่ยได้รับการปรับโดสอย่างเหมาะสมความถี่พอดีพอดีนะครับฉีดทุกสองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์นะครับแล้วก็มีการตรวจเลเวลฮอร์โมนไม่ต้องตรวจทุกครั้งก็ได้นะครับถ้าเกิดฉีดเท่านี้ duration เท่านี้ระยะห่างเท่านี้ได้ฮอร์โมนที่คงที่แล้วก็ fix dose นั้นไปตลอดก็ได้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับการ take ฮอร์โมนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้ามเพศเพศชายนะครับภาวะ อี ดี น้องชายไม่แข็งต่างๆนะครับชายวัยทองต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ inbox มาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดเป็นคำถามที่มีประโยชน์หมอก็จะค้นคว้าหาความรู้มาตอบให้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้แล้วก็สาระดีๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ